นี่
ใจนะจ๊ะ
สมบัติรัตนบุรีนะฮะเสกสกลอัตถาวงศ์ได้ออกมาตอบโต้ ทางโฆษกของเพื่อไทย
ค่ะที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะการที่สื่อเนี่ยตั้งฉายารัฐบาลสะท้อนภาพการทำงานที่ผ่านมาแท้จริงค่ะคุณเสกสกลก็เลยบอกว่าเรื่องของการตั้งฉายารัฐบาลเนี่ยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่แล้วของสื่อมวลชนประจำทำเนียบทุกปีอยู่แล้วสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็มีการตั้งฉายาเหมือนกันและการตั้งฉายารัฐบาลเช่นยื้อยุดก็ยังมีนัยยะที่ต้องยื้อเพราะนายกนะคะเป็นคนที่ทำงานแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองพัฒนาประเทศโดยตลอดแล้วค่ะแก้ไขปัญหาจนมันคลี่คลายลงโดยเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้นะคะขณะเดียวกันก็ได้แก้ไขปัญหาที่รัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละก่อหนี้เอาไว้สร้างปัญหาเอาไว้จากโครงการทุจริตมากมายอีกด้วยนะคะสื่อให้ฉายานายกคุณแรมโบ้บอกเอาไว้เลยว่าอย่างฉายาชำรุดยุทธโทรมก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาแหละเพราะมองว่าบ้านเมืองชำรุดมามากมายนายกก็ต้องทำงานหนักมาโดยตลอดแก้ไขปัญหาด้วยกันไม่เคยคิดเรื่องตัวเองคิดถึงแต่ประเทศชาติขอบคุณสื่อที่ประชาชนที่เข้าใจด้วยในการทำงานของนายกว่าทุ่มเทมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่เข้ามารับหน้าที่นี้นะคะการบริหารราชการแผ่นดินตลอดทั้งปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ถือได้ว่าเป็นผู้ที่รับบทหนักที่สุดไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆโควิดกระตุ้นเศรษฐกิจราชการต่างๆเรื่องการเมืองอีกถูกโจมตีรอบด้านนายกก็นิ่งอดทนมีสติไม่เคยคิดตอบโต้เลยนะคะนี่ค่ะคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะ
ครับ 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 คือเสกสกลอัฏฐาวงศ์นี่ขอบคุณสื่อมวลชนที่ตั้งฉายา
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจสื่อนะฮะแต่ก็อธิบายข้อมูลว่าในสถานการณ์โควิดแล้วก็เศรษฐกิจที่เป็นผลกระทบจากโควิด อย่างหนึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นปัญหาหนัก สถานการณ์การเมืองในประเทศก็มีกลุ่มการเมืองเคลื่อนไหว
ค่ะ
ทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศเกิดปัญหาสอดรับกับสถานการณ์การเมืองในสภาของฝ่ายค้าน ที่ไม่เคยเสนอแนะแนวทางแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ มีแต่มุ่งโจมตีทำลายและเล่นเกมการเมืองนะเพราะฉะนั้นสื่อจะให้ฉายารัฐบาลนายกอย่างไรเป็นสีสันการเมือง แต่สิ่งที่ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ คือประชาชนก็ได้เห็นว่านายกมุ่งมั่นทำงานฝ่าวิกฤต เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติให้เร็วที่สุด ดีที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือให้มากที่สุด และก็หลายอย่างที่ประกาศไว้ ก็ได้ตามนั้น
ค่ะ
ฉีดวัคซีน100 ล้านโดสอย่างเงี้ย
ก็ทำได้
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหยียดหยัน การเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน การช่วยวางระบบสนับสนุนงบประมาณ ให้ระบบสาธารณสุขของไทยเราเนี่ย ฝ่าฟันวิกฤตโควิดมาจนได้ แล้วได้รับการยกย่องจากต่างประเทศด้วยเรามีระบบสาธารณสุขที่มั่นคงที่สุด อันดับขยับขึ้นด้วยหลังโควิด ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแล้วผู้นำก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ทีนี้ที่ตำหนิคือตำหนิฝ่ายค้าน
ค่ะ
เอาฉายาเนี่ยไปขยายผลทางการเมือง อันนี้คุณแรมโบ้อีสานบอกว่าฝ่ายค้านเป็นถึงฝ่ายค้านในสภาควรทำหน้าที่ตรวจสอบที่สร้างสรรค์หรือถ้าตรวจสอบเรื่องทุจริตก็ว่ากันไปเลย แต่ไม่ใช่ไปเกาะเกี่ยวเอาฉายามาเสียดสีเสียดแทงทางการเมืองไอ้แบบนี้เนี่ย ไม่เกิดประโยชน์
อย่าทำแบบนี้เลย
อันนี้แรมโบ้อีสานนะเสกสกลอัตถาวงศ์ เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะก็ใช้สิทธิ์ที่นายกถูกพาดพิง
ค่ะ